ผลการชันสูตรพลิกศพรายล่าสุดได้อะไรบ้างไหม
เหยื่อรายนี้น่ะก็ไม่ต่างอะไรจากเหยื่อที่ฉันเคยเจอเลย แต่ร่างกายน่ะถูกบดละเอียดจนแทบไม่เหลือกระดูกไว้ให้ระบุตัวตนเลยล่ะ แต่สงสัยคงต้องประกอบกระดูกขึ้นมาใหม่ ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่เขาสักหน่อยแล้วนะ จนกว่าจะระบุตัวตนได้ ทำไมคุณนักสืบไม่ลองไปถามคนละแวกนี้ดูล่ะ เผื่อจะเห็นอะไรบ้าง ที่นี่น่ะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเถอะ หน้าที่ของนิติเวชนะ
นายรู้แล้วเหรอว่าศพเมื่อคืนนั่นน่ะเป็นใคร
อ๋อคุณนักสืบ ตอนนี้รู้แล้วล่ะ เหยื่อนั้นเป็นเด็กผู้หญิง อายุประมาณ5-6 ปี ผมน่ะค้นข้อมูลจากประวัติทันตกรรมในระบบแล้วล่ะ เธอน่ะชื่อจูดี้วูด ลูกสาวของเจ้าของร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดตรงหัวมุมแยกถนนบูพาย พ่อกับแม่ของเธอน่ะลงประกาศคนหายไว้เมื่อ4 วันก่อน แล้วก็นี่ สิ่งที่ผมตรวจพบ มันคือคลอโรฟอร์มในเลือดของเธอ เราว่าเธอน่าจะสลบก่อนที่จะถูกฆาตกรรมแล้วนะ แต่อะไรที่ทำให้เธอแหลกละเอียดจนไม่เหลือชิ้นดีแบบนี้ อ๋อ แล้วก็นะ มีอีกอย่าง ผมเจอเศษกระดาษปกอยู่กับศพด้วยนะ ผมเลยเอามาต่อกัน ก็เลยได้รูปของเหยื่อที่มียิ้มด้านหลังเขียนไว้แล้วนะ จากอะไรเนี่ย Purple Guys เหรอ อ่า แล้วมันก็อยู่นี่แล้ว มันอยู่ในที่ที่คุณต้องหาคำตอบเองแล้วล่ะคุณนักสืบ
เด็กงั้นเหรอ ยาสลบ ถูกบดละเอียด ลูกเด็กยิ้ม ให้ตายเถอะ ขออย่าให้เป็นอย่างที่ผมคิดเลยเถอะ
อะไรล่ะ คุณคิดอะไรออกอย่างนั้นเหรอ
มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เมื่อปี 1983 มีเหยื่อเด็กถูกยาสลบและถูกบดละเอียดเหมือนแบบนี้เลยแหละ เพราะไม่มีเบาะแสอะไรทั้งนั้น นอกจากรูปเด็กยิ้มที่วางไว้ข้างศพ ข้างหลังเขียนว่า Purple Guy เท่านั้นเอง
หา แล้วเจ้า Purple Guys เนี่ย มันคืออะไรกันล่ะ
ผมเรียกมันว่ายาม่วง มันเป็นตัวละครมาสคอตที่ผู้หญิงที่ผมรู้จักเป็นคนออกแบบมันขึ้นมา
หืม ผู้หญิงคนหนึ่ง แฟนคุณเหรอ
เฮ้ย ก็แค่เพื่อนร่วมงานนะ ตอนนั้นฉันยังทำงานเป็นพนักงานตบต่อยที่เฟรดดี้เอนเตอร์เทนเมนต์อยู่เลยแหละ
นี่เจ้าหนู วันนี้พี่หมีเอาลูกอมให้ตามที่เราสัญญากันไว้แล้วนะ
ขอบคุณครับพี่หมี
เพราะเธอเก่งที่สามารถเอาชนะพวกเราได้ และนี่ก็คือรางวัลของเธอยังไงล่ะ
เออพี่หมีคืนนี้พี่หมีจะเล่นแบบเมื่อวานอีกไหมครับ
อ๋อ ใช่ใช่ แต่ถ้าเธอชนะแล้วก็ อืม ว่าแต่เธออยากได้อะไรล่ะหืม
ผมอยากให้พี่หมีอยู่กับผมตลอดไปเลยครับ
งั้นเหรอ เข้าใจแล้ว เอาละมาเล่นเกมอย่าให้ผีเข้าห้องกันดีกว่านะ
มาเลยเข้ามาเลยกับผมคนที่ผมสู้ตายแน่นอนครับ
ถ้าแม่ถึงขั้นลงมาจัดการด้วยตัวเอง แสดงว่ามันคงเกิดเรื่องอีกสินะ ถ้าแม่ของเราไม่ปล่อยเด็กคนนี้ลงไปแน่ๆ นั่นหมายความว่า เหยื่อรายต่อไป คือเจ้าเด็กนี่ อีวา อีวา
อืม
วันนี้เธอหลับในบริษัทอีกแล้วนะ
ขอโทษนะ ฉันคิดมาสคอตของร้านใหม่อยู่นะ แล้วก็ อย่างที่เห็นนั่นแหละ
เฮ้ ในช่วงเวลาแบบนี้ เธอนี่หลับเก่งกว่าแม่ของฉันอีกนะ
อารุณสวัสดิ์ทุกคน เช้าสดใส โอ้คู่รักของบริษัทนี่มากันแต่เช้าเลยนะ
ไหม ในสักเกมด็อกกี้คองมาเล่นยัง
เฮ้ยนายพูดแบบนั้นเดี๋ยวก็ได้ตกงานหรอก ฉันซื้อมาแล้วล่ะ
พวกนายเนี่ย เคยตั้งใจทำงานเหมือนตอนเล่นเกมไหมล่ะนั่น
นี่เหรอผู้ชาย ว่าแต่เธอออกแบบไปถึงไหนแล้วล่ะ
อะเรื่องนั้นเหรอ เดี๋ยวฉันให้ดูนะแป๊บนึง นี่ไง ตัวละครที่ฉันออกแบบให้ น่ารักใช่ไหมล่ะ
น่ารักจริงๆด้วย เธอนี่ฝีมือสุดยอดจริงๆ
<laughs> ขอบคุณนะไหม แล้วใจล่ะ ชอบหรือเปล่า
ก็ชอบนะ ว่าแต่เธอไม่คิดจะแนะนำพวกนี้ให้พวกเรารู้จักหน่อยเหรอ อีวา
อ๋อได้สิ เจ้าหมีสีน้ำตาลตัวนี้ ฉันตั้งชื่อมันว่าเฟรดดี้ และลูกเจี๊ยบตัวนี้ชื่อว่าชิก้า มันอาจดูน่ากลัวไปหน่อยนะ และนี่เลย กระต่ายน้อย น่าจะถูกใจเด็กๆแน่นอน
งั้นเหรอ แล้วมันชื่ออะไรล่ะ
บอนนี่อะแล้วก็จิ้งจอกตัวนี้ออกจะแนวตัวสลัดหน่อยนะ มันชื่อว่าฟ็อกซี่ ฉันน่ะชอบตัวนี้เป็นพิเศษเลยล่ะ
อืม งั้นเหรอ คงได้แรงบันดาลใจจากใครแน่ๆ เวลาเธอชอบใครหรืออะไร มักชอบวาดลายที่สื่อถึงคนนั้น จริงไหมเจ
ทำไมนายต้องมองหน้าฉันด้วย ไหม
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วหน้าแดงแล้วนะเจ
นี่พวกเธอ ให้ฉันแนะนำให้เสร็จก่อนสิ
แหมเธอก็หน้าแดงไม่ต่างกันเลยนะ <laughs> เอาต่อเลยต่อเลยไม่กวนก็ได้
โอเค หมีตัวสีเหลืองตัวนี้ชื่อว่า Golden Freddy ตัวนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนๆที่ฉันออกแบบไว้อีกนะ แล้วก็
หืม
ฉันออกแบบตัวละครหนึ่งแต่จะเป็นมนุษย์ ตัวนี้ชื่อว่า Purple Guy
มนุษย์สีม่วง
หมายความว่าไง
Purple Guy ฉันออกแบบไว้ให้เป็นพนักงานโดยเฉพาะเลยนะ เป็นยามที่คอยเฝ้าระวัง ไม่ให้มีสิ่งชั่วร้ายมาขัดขวางความสุขของเด็กๆยังไงล่ะ
ฟังดูไม่เลวนะ เหมือนพวกยอดมนุษย์เลย ไม่แน่ มาสคอตของเธออาจทำให้บริษัทของเรารุ่งเรืองและมีชื่อเสียงแน่นอน
ฉันเห็นด้วยนะ อย่างน้อยเราก็น่าจะมีอะไรไปสู้กับคู่แข่งบ้าง
ขอบคุณนะทั้งสองคน งั้นฝากด้วยล่ะ
พี่หมี ผมรู้สึกว่ามีอะไรวิ่งอยู่แถวๆหน้าประตูห้องผมนะครับ
คืนนี้ค่อนข้างพิเศษหน่อย เพื่อให้เกมในคืนนี้มันท้าทายยังไงล่ะ
เหมือนผมโดนโกงเลยอ่ะ แต่ก็ช่างเถอะนะครับ พี่หมีคอยดูแลผมก็ดีใจแล้วนะ
ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวนานนะเจ้าหนู ฉันจะมาเล่นกับเธอทุกคืน แต่ฉันต้องสัญญากับพี่หมีก่อนนะ ว่าจะไม่ออกไปข้างนอกอีกเป็นอันขาด เข้าใจไหม ถ้าเธอยังดื้อและออกไปข้างนอกอีก พี่หมีจะโกรธมากๆสำหรับเด็กที่ไม่เชื่อฟังนะ
ผมไม่ทำให้พี่หมีโกรธหรอกครับ เชื่อผมเลยนะครับ
เพราะสุดท้ายเธอก็ตายอยู่ดี ว่าไง นะ
เจ มันไม่เป็นไรหรอก ฉันโอเค
แม่งเอ้ยฉันยอมกับเรื่องแบบนี้ไม่ได้ ฉันจะไปจัดการกับไอ้สารเลวนั่น
ไม่ เจ ได้โปรด อย่าไปเลยนะ
เธอยอมรับกับเรื่องแบบนี้เหรอ ฉันจะปล่อยให้ไอ้ประธานบริษัททำแบบนี้งั้นเหรอ มันทำร้ายเธอใช่ไหม ประสบไป
พอได้แล้วเจ ฉันก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้ เธอคิดว่าฉันจะยอมเหรอ ไม่ ฉันเกลียดตัวเอง ฉันรู้สึกแย่มาก ความรู้สึกฉันตอนนี้ มันพังไปหมดแล้วล่ะเจ ฉันต้องทำตามที่มันบอก
และนี่มันบังคับให้เธอทำอะไร มีเรื่องอะไรที่เธอยังไม่บอกผมงั้นเหรอ อีวา
ฉันท้อง
สวยละ กูลืมเอาวิทยุมาว่ะ
ประจำเลยนะ ฉันต้องบอกนายกี่รอบเนี่ยลูคัส ดูป้ายประกาศเด็กหายนี่สิ หน้าขนลุกชะมัดเลย
เออ ขอโทษ กูรีบนี่หว่า
เหมือนนิยายสยองขวัญเลยนะ ปีศาจที่เลือกกินแต่เด็กเนี่ย
นายหมายถึงนิยายสตีเวนคิงเหรอ กูชอบนะนั่น
ร้านนี่ไงที่คนแถวนี้บอกว่ามีกลิ่นเน่าเหม็นแปลกๆนะ
แจ้งเจ้าหน้าที่คนอื่นหรือยังปีเตอร์ ว่าเราถึงแล้ว
เจ้าหน้าที่ปีเตอร์ถึงศูนย์ผมมาถึงจุดเกิดเหตุแล้วให้ทำไงต่อ
รออยู่ตรงนั้น ฉันจะส่งเจ้าหน้าที่มาสมทบ
เร็วหน่อยก็ดีนะแถวนี้มันโคตรลุกโคตรเลย อยากย่านผียังไงไม่รู้
ทราบแล้ว อดทนหน่อยปีเตอร์ งานนี้อย่าให้เจ้าที่ในพื้นที่รู้เด็ดขาด นี่เป็นความลับสุดยอด อย่าให้ข้อมูลรั่วไหล เข้าใจไหมปีเตอร์
ทราบแล้วเลิกกัน
เฮ้ย เอาไงต่อล่ะทีนี้ปีเตอร์
รักษาชีวิตให้ได้นานที่สุดนะ
ก็ตามที่ฉันให้ข้อมูลไปล่ะ ระวังด้วยล่ะ หาเบาะแสเพิ่มเติม เราต้องดูให้ได้ว่า คราวนี้มันเป็นใคร อีกอย่างมันก็ใกล้ปีใหม่แล้วด้วย โอกาสที่มันจะฆ่า มันก็สูงอยู่เหมือนกัน Codename Shadow Bonnie เลิกกัน
ครับเข้าใจแล้วเลิกกัน หาตัวมันก่อนปีใหม่ให้ได้ ไม่ว่าจะยังไง ฉันจะตามล่าจนกว่าจะฆ่าด้วยมือของฉันเอง เพื่อพี่น้องของฉัน